SLK นะครับ 250 ฮะ R172 อันไหน ของเก่า ของใหม่ ของใหม่ ของเก่า เฮ้ย ของเก่า ของใหม่ เป็นไง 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 เราลองดอกใหม่อย่างเดียวนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ วางไว้ ดอกเก่า ปึ๊บ ปึ๊บ เอาดอกเก่าสตาร์ทก่อนนะฮะ อ่ะ ดอกเก่าสตาร์ทได้นะฮะ วางตรงนี้เลย วางเลย เราดูดอกใหม่กัน ปึ๊บ มากระจกไป กระจกไป โอเคนะ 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 ฟิชฟิชฟิช ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าว เรียบร้อย SLK R172 กุญแจหายกุญแจเพิ่มโทรมาได้เลย จัดไป